Hello everyone, welcome to English on the Go by KPBL.
Hello everyone, English on the Go by KPBL.
เดินมาเยอะละ เหนื่อยจังเลย ขอนั่งพักสักหน่อยหนึงก็แล้วกัน Hello everyone, and this is English on the Go by KPBL. วันนี้นะฮะก็คือเดินไปเดินมาขี่จักรยานไปขี่จักรยานมาเนี่ยแล้วก็รู้สึกเหนื่อยครับ ก็เลยมานั่งแวะพักตรงนี้แป๊บหนึ่งซึ่งม้านั่งแบบนี้นะครับที่มันยาวๆ และที่เรานั่งได้แบบนี้ที่เห็นอยู่นี่แหละนะฮะเขาเรียกว่า bench bench bench. For example เอามาใส่ในรูปประโยคบ้างดีกว่านะครับ Let's take a seat on the bench for a while. Let's take a seat on the bench for a while. เฮ้ยเหนื่อยแล้วอะก็คือเฮ้ยมานั่งพักที่นั่งเก้าอี้ม้านั่งแบบนี้สักพักหนึ่งสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะดีเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปถ่ายวิดีโอกันต่อดีกว่าฮะไปดูกันว่าคลิปหน้าจะมีอะไรกันบ้างและ this is English on the Go by KPBL. Bye.
พูดอังกฤษสุดยอดกับครูพี่บังแอล www.kpbl.webs.com.